ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะปีที่หกทุกคนนะคะขอต้อนรับกลับเข้าสู่นะคะคาบ on demand เนาะรายวิชาภาษาไทยกับครูบาสนะคะโดยเนื้อหาในอาทิตย์นี้จะเรียนเรื่องอะไรนั้นนะคะครูบอกเลยว่าอาทิตย์นี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสองรูปแบบนั่นเองคือหนึ่งนะคะในคาบ on demand ของเรานะคะจะเป็นการนะคะมอบหมายให้นักเรียนนะคะเข้าไปทำอ่าเขาเรียกว่าเป็น แบบทดสอบนะคะแนวทางการประเมินค่าเรื่องที่ฟังและดูนั่นเองก็คืออะไรเราเรียนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วถูกไหมคะทั้งในคาบ on demand แล้วก็ในคาบออนไลน์อาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ในคาบ on demand ของครูก็ไม่ได้มีการจัดการเรียนการสอนอะไรนะคะก็ขอความร่วมมือนักเรียนเข้าไปทำแบบสอบถามนะคะไม่ใช่แบบสอบถามสิต้องเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดนะคะแบบทดสอบเรื่องแนวทางการประเมินค่าเรื่องที่ฟังและดูอย่างง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะมาดูว่าเป็นอย่างไรก็นี่ค่ะเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์นะคะทั้งหมดนี้ให้นะคะแล้วก็ส่งเป็น คิว อาร์ code ให้นะคะถามว่าทำตอนไหนคะครูบาก็คือในคาบ on demand ที่เราตกลงกันไว้นะคะนักเรียนก็สามารถเข้าไปทำได้เลยในชั่วโมงนั้นๆของแต่ละห้องเนาะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูก็มีแบบฟอร์มปกติเลยค่ะก็มีการกรอกนะคะก็มีการกรอกชื่อนามสกุลห้องทีนี้มาดูค่ะตัวอย่างที่ที่เราจะต้องทำส่งคุณครูนะคะก็คือครูบอกว่าให้นักเรียนเลือกตัวอย่างเพลงที่ตนเองชื่นชอบนะ ที่ตัวเองชื่นชอบมาวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าตามหัวข้อนี้เลยเห็นไหมข้อแรกก็คือชื่อเพลงที่นักเรียนชอบบวกกับชื่อนักร้องนะครูจะได้ไป search หาดูได้นะคะสองง่ายๆเลยค่ะเหตุผลที่ชอบเพลงนี้เพราะอะไรนะคะอันที่สามก็คือเรามาดูซิว่านักเรียนลองดูซิว่าเนื้อเพลงที่นักเรียนเลือกมาเพลงที่นักเรียนเลือกมาเนี่ยมีกลวิธีการใช้ภาษาในเพลงอย่างไรบ้างอ่าไม่ว่าจะเป็นด้านวาทศิลป์มีไหมการใช้ภาษาการเล่นคำนะคะภาพพจน์ต่างๆที่ครูสอนไปแล้วคำคล้องจองมีหรือเปล่าหรือการเล่นคำสัมผัสหรือการใช้คำให้เกิดใช้ภาษาให้เกิดความสละสลวยพร้อมกับยกตัวอย่างเนื้อเพลงสั้นๆมาประกอบแค่นี้เองนะคะว่ามีตรงไหนบ้างและสุดท้ายที่ครูอยากอ่านมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าครูบอกไปแล้วว่าแนวทางการประเมินค่าเรื่องที่เราฟังและเราดูเนี่ยสิ่งที่เราต้องได้จากเพลงก็คือเราต้องได้แนวคิดหรือข้อคิดคติเตือนใจเพราะฉะนั้นอยู่ในข้อสุดท้ายค่ะแนวคิดที่ได้จากเพลงที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันหรือข้อคิดที่เราได้จากเพลงนั่นเองเห็นไหมเนื้อหา on demand อาทิตย์นี้มีแค่นี้ นะคะ มีแค่นี้จริงๆ ลดภาระการเครียดจากการเรียนนะ แล้วก็ให้ทำเป็นแบบ แบบทดสอบเล็กๆน้อยๆเองลูกแค่หาชื่อเพลงที่นักเรียนชอบมานะคะ บอกเหตุผล บอกการใช้ภาษาแล้วก็แนวคิด มีแค่นี้ค่ะนะคะ มีแค่นี้นะคะสำหรับ On Demand เนาะเดี๋ยวครูก็จะส่งลิงก์นะคะ แล้วก็ส่ง คิว อาร์ Code ให้นะคะ ให้นักเรียนได้เข้าไปทำเนาะใช้คาบ On Demand ของครูที่เราตกลงกันไว้นะคะ คนละหนึ่งคาบที่เป็น On Demand ก็ทำในชั่วโมงเรียนนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักในไลน์ส่วนตัวครูมาได้เลยนะคะ ว่าตรงนี้ค่ะหนูไม่เข้าใจอยากให้ครูบาสอธิบายเพิ่ม หรืออย่างไรก็ทักครูมาได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะครูขอประชาสัมพันธ์นะคะ ขอประชาสัมพันธ์อ่าเกี่ยวกับกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ วันภาษาไทยแห่งชาติเนื่องจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของของโรงเรียนเราเนี่ยได้จัดกิจกรรมชื่อว่าลิขิตภาษาอักษราวิราชนะคะ โดยเนาะก็มีการแข่งขันทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะ เป็นแบบออนไลน์ทั้งหมดเลย ก็มีการแข่งขันคัดลายมือค่ะ การเขียนเรียงความนะคะ การตอบปัญหาเพชรภาษาไทย แล้วก็ประกวดคำขวัญรณรงค์การใช้ภาษาให้ถูกต้อง นักเรียนจะเห็นว่าที่ครูอาใส่ดาวไว้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นผลงานที่ขอความร่วมมือนะคะ ให้นักเรียนม หก ทุกคนเนี่ยส่งเข้าร่วมประกวดเนาะเพื่อเก็บเป็นคะแนนถามว่ามีสอนไหมมีค่ะ ในคาบออนไลน์ที่เราจะเจอกันในอาทิตย์นี้ห้องละหนึ่งคาบนั้น เดี๋ยวครูบาสจะสอนการเขียนเรียงความให้ค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนการคัดลายมือการตอบปัญหาเป็นภาษาไทยก็คือการเข้าไปทำข้อสอบนะคะ แล้วก็การประกวดคำขวัญเนี่ยหัวข้อรณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ก็ครูได้ส่งเข้าไปแล้วเนาะในทุกๆห้องเนาะก็เข้าไปดู คุณสมบัติดูเงื่อนไขนะคะ ดูลิงก์ในการส่งเข้าประกวดได้เลยนะคะ ตามนี้นะคะ ก็จะมีการแข่งขันคัดลายมือถูกไหมฮะก็จะมีการแข่งขันคัดลายมือตรงนี้นะคะ ก็ตามเงื่อนไขค่ะใช้รูปแบบกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วก็มีแบบอารักษ์เนาะใช้ปากกาลูกลื่นหัวเท่าไหร่เขียนในใช้สมุดโรงเรียนนะคะ ใช้สมุดโรงเรียนตรงนี้นะคะ ก็ดูตามเงื่อนไขค่ะ เขียนเรียงความอย่างม หก เราที่ครูจะสอนในชั่วโมงออนไลน์ก็คือการใช้ภาษาไทยกับวัยรุ่นในปัจจุบันนี่คือหัวข้อที่นักเรียนจะต้องอาเรียงความส่งครูนะคะ แล้วก็ทุกอย่างหัวข้อต่างๆครูก็อัพไว้ในเขาเรียกว่า Google Classroom เป็นงานของชั้นเรียนอยู่แล้ว นักเรียนก็สามารถเข้าไปกดส่งได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีเพชรภาษาไทยค่ะ ก็มีการตอบปัญหาภาษาไทยเนาะให้ถูกเกินร้อยละหกสิบขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการประกวดนะคะรณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องโดยการประกวดเป็นคำขวัญก็สามารถส่งเข้าร่วมประกวดได้สำหรับนักเรียนที่มีความสนใจนะคะคราวนี้มาดูของรางวัลที่ได้อ่า ของรางวัลที่ได้นะคะ นอกจากเกียรติบัตรแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์สนับสนุนทางการเรียนนะคะ ให้กับนักเรียนด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถไปดูได้ผ่านเพจตัวหนังสือนะคะ ซึ่งเป็นเพจของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนพระโขนงวิทยาลัยตาม คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ สรุปเนื้อหา on demand ของเราอาทิตย์นี้มีแค่นี้เอง เห็นไหมลูก มีแค่นี้เองก็คือให้นักเรียนเข้าไปทำนะคะ แบบฝึกหัดแบบทดสอบเรื่องแนวทางการประเมินค่า เรื่องที่ฟังและดูเลือกเพลงที่เราชอบ เลือกเพลงที่เราใช่นะคะสำหรับศิลปินที่เราชอบ เหตุผลเขียนมาครูก็อยากรับฟัง จะได้รู้ว่านักเรียนแต่ละคนมีสไตล์การฟังเพลงแบบไหนด้วยเนาะแล้วก็ดูว่าคนละวิธีการใช้ภาษาแต่ละเพลงเป็นอย่างไร ประกอบกับแนวคิดที่เราได้ครูบอกแล้ว ต่อไปนี้นะคะ ฟังเพลงเราไม่ได้เฉพาะความบันเทิง เราต้องได้แนวคิดด้วยนะคะสำหรับคาบ on demand มีเพียงเท่านี้ หลังจากดูคลิปวิดีโอของครูเสร็จแล้ว ไปทำกันเลยนะ ไปทำแนวทางการประเมินค่าเรื่องที่ฟังและดูง่ายๆ ไม่กี่ข้อเองนะคะสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้ค่ะ แล้วก็ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพ แล้วเจอกันในเนื้อหาออนไลน์เกี่ยวกับการเขียนเรียงความของเรานะคะ เพื่อที่จะได้ส่งผลงานเข้าร่วมในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย